สวัสดีค่ะ ถนัดการกินวันนี้พาทุกคนมากินที่ร้าน Song Fa ชั้นใต้ดิน Siam Patagon ค่ะ ร้านนี้เป็นร้านแฟรนไชส์รางวัลมิชลินสตาร์ 6 ปีจากประเทศสิงคโปร์ เมนูขึ้นชื่อของร้านก็คือบักกุดเต๋และที่เราสั่งมาทานคู่กันก็คือหมูสามชั้นผัดซอสเผ็ดค่ะ มาเริ่มทานกันที่เมนูแรกหมูสามชั้นผัดซอสเผ็ด จะมีรสชาติเผ็ดหวานและหมูสามชั้นก็นุ่มอร่อยมาก ทานกับข้าวก็คือดีเลิศค่ะ มาซดกันที่น้ำซุปบักกุดเต๋ เวลาซดน้ำซุปร้อนๆก็คือแบบฟินมากๆ แล้วก็ต่อกันด้วยกระดูกหมูค่ะ กระดูกหมูที่นี่มีความนุ่มละมุน แบบแค่กัดเบาๆ เนื้อก็ซุยออกมาจากกระดูกเลยค่ะ ความใช้ตะเกียบไม่ถนัดของเรานะคะ ก็ขออนุญาตใช้มือในการรับประทานเลยละกันค่ะ มันจะได้ไม่ขัดจังหวะความฟิน ในส่วนของกระดูกนั้นนะคะ ก็มีเนื้อที่ติดมากับกระดูกเยอะมากๆเลยค่ะ แค่ 3 ชิ้นก็คือทานจนอิ่มเลย วันนี้เราก็มาทานคนเดียวแบบจุกๆไปเลยนะคะ ไม่รู้ทานไปได้ยังไงค่ะ 2 เมนูหมดเกลี้ยงเลย สงสัยเพราะว่าอร่อยมากๆ สำหรับใครที่ได้แวะมา Siam Patagon นะคะ ก็ลองมาทานร้าน Song Fa กันดูค่ะ รับประกันเลยว่าอร่อยไม่ผิดหวังแน่นอน